เทตหน้าเพื so ่อจะได้กินเข่าพี่น้องกะเสียน้ำบากเนาะเข่ากเข่ากันและากับถือถพี่น้องเ็ดเพื่อทีได้กินเข่าแต่ละปีนี่บูอยากร้ายพี่น้องสวัสดีหมู่ครูเบิดสกูสุคนละกับพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื่อนี่แมนกับิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศตอนมัดเขาเ่าแรงๆพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นประมาณา3โมงเนาะ3โมงนี่แหละพี่น้องเลย3โมงแล้วเขากับชีไปมัดเข่าเพราะว่าเมื่ออื่นหันซาเบิง่งฝนแล้วกะคือว่าอื่นตอนประมาณ8โมง9โมงนี่แหลกะ,นนะก็จะมีฝนเนาะเขาก็ยามันเปียกพี่น้องเลยเขาก็ต้องจำเป็นต้องกู้ไว้เนี่ยก็คือเขาได้เกี่ยวเข่าไว้ตั้งแต่3ามอที่แล้วพี่น้องไปเบิ่งไปชนกันเลยเนาะ โอเคนะพี่น้องตอนนี้กะแดดอองแล้วพี่น้องเลยเดี๋ยวเข้ากับเริ่มมัดก,กันเลยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขา้าส็ให้เบิ้งเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเข้าก็ใช้มัดให้เบิ้งพี่น้องมันเป็นพอรอบนี่ามากองกันใบก่อนแต่ว่าห,หน้ามันยังมีน้ำอยู่พี่น้องกนะมันก็นจะเชี่ยงๆเนานะ เ้าก็จะมัดไปนี่อีกแล้วมัดให้แน่ๆพี่น้องเพราะว่าเวลาคลุ้นเ่ยต้องใช้ไม้หาบเนาะ้าว่ามันถ้ามัดบมเนตมันก็นลดพี่น้องพี่็เป็นเบื เห็ดหน้าเพื่อจะได้กินเขา่าพี่น้องกะเสียน,น้ำบากเนาะเข่าเข่ากันละฆากันถืกๆพี่น้องเห็ดเพื่อที่ได้กินเข่าแต่ละปีเนี่ยบูย่ากหลายพี่น้องเอากระมังมาเห็ดหน้าใน่ัวจะได้กินเขา้เาเมื่อยพี่น้องอน,อน,นี่เป็น,น,นคนจริ้มเล็กน้อนยะแต่ขอดีคือ คอด,ด,คดีเดี๋ยวนี้อ่ะคนไดทีแบบว่าทำให้ชาวนาเนี่ยคอดีเขาคือคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดตอนพี่น้องแบบว่าคนไดทีุบเห็นท้ายเห็ดหน้าบูเป็นบางทีนะหรือว่าคนที่แบบอยู่ในเมืองบรบูเคยเห็ให้ายเห็ดหน้าสินะ,นะาก,การค้าการขายกับคืกปิดพี่น้องตอนนีน้โควิดมันระบาดเขาก็ต้องจำเป็นที่ต้องเห็นท้ายเห็ดหน้าเน,ะนาะเห็นห้ายเห็นหน้าคนไดทีเคยเห็นท้ายเห็ดหน้าอยู่แล้วกะ จะ, completed. จะดีแน e, 네่พี่น้องจะดีแน่เนาะหอนพี่น้องลูกซาวไฮซาวน่าั้งสู ფ ่า่ะสูดินพี่น้องเอ้าไปเบิ่งเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตองไว้คนาก่อนเนาะพี่นออ้องเพราะว่าเพราะวันในหน้ามันเบ็ยดน้าเนี่ยมันมัดแยะพี่นอ้องแล้วพี่นอ้องตอนนี้ก็บบดแล้วพี่นอ้องใครแต่มันบดพี่นอ้อง เราจะเก็บขบากับปะข้าหน้าคนเดียวนะเนาะมัด เอาหมากกัดบาแน่นจได้ข้อางหากแล้วมัเกิดะระดุดทีเนียวอ,อกตั้มที่น้อง ພວກເຮົາກໍາມືເຮົາເນາະຕนึงເພິ່ນບໍ່ພ ขะคอนเนี่ยม้ยไพ่ไปอยากอยากได้อันมุ้ยไพ่อยากได้เอาไปมัดเขาวว่าซอยวะเนี่ยมัดเข,าเขา่ามัดเข่าก็เป็นได้แต่ซ่า บ่้เขาพูเขาพูดกับคนทขาไม่่เขาพูดกับคนคนที่กานั่งเาพูดเป็นนานคนไ่เ็นคนทุนหาเองนะคนแต่า่่อยเนห้มัดเนาะ ลองแบบเฮ็ดคิดแบบสบายๆนะพี่น้องเฮ็ดคิดแบบเฮ็ดคิดแบบสบายๆนะแบบบอต้องแบบอันนั้นนะเพราะมันเป็นยามไทยยามหน้าผู้ใดที่แบบเป็นเอฟซีที่แบบว่าเฮ็ดคิดแบบจีบช่วงจีบเช้ากะเงินหมดไปก่อนเนาะส่วนเพราะว่าเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าช่วงอยู่เนาะกะทายแบบสบายๆไปทำมือซ่าไปก่อนเพราะว่าทายไปตัดคลิปไปใช่ไหมมันตัดโดนเนาะตัดโดนโดนโพดหลายชั่วโมงเนาะ anh nhìn là con tắt đẹp như nhai, đẹp điêu โมเนียนมี่เวลาหามันจะมันรุดโมเนียนทางชุวบางทีดึงไปจนบาดมือพี่น้องนี่เกิดมือคนดุพี่น้องเห็นบอกมือโพงมาแทนคนดุอันนี้พี่น้องหัวน้องตัวเองอย่างไร ไปตัวบบอยากได้แฟน,นบอลใส่เบ็ดกระมานไปกานไปเก่ง <c oughs> เรียอที่สำคัญนอนเนบ็ดเก่งพร้อม <c oughs> แย่พี่น้องเกิดมาเป็นลูกชาวนาหนาลังสู่ฟาหนาสูุดินหนาแดงหนาดำบ่บ่คือลูกคนรวยเน๊นยนองอยู่ห้องแอร์ตากเยน็นลูกชาวนาเนี่ยมีแต่หลังสู่ฟาหนาสูุดินอย่างเดียวพี่ต๋องบวัวสิย่ามดำหน้าบวัวสิย่าเกี่ยวขา้าวขอนเถื่อแตะพี่น้องขอนจนแบบ เดือนี่ชักมากได้ทางไหนเหือดตะไปก่อนเดี๋ยวให้เขามาคนนึสามมือนี่พี่น้องอีเกี่ยวเขาไว้สามมือนี่อยเนาะ โอเคนะ้อพี่น้องสำหรับอ่าตอนนี้เข้ากับซีคอโตแบบว่ามัดเข่าให้มันเรียบร้อยก่อนเนะะาะเพราะว่ามันจะได้ใบว้ในเข้าแส้มือกล้องของเขานี่มัดน้ำพร้อมความจะได้ไว้เพราะว่าย่านคนตกพี่น้องโอเคพี่น้อง พี рост, ่ดเลยเอานี่นี่จะข้นสดๆพี่ดป็นคนข้โสดโสดปื๊ดจะกจะคนอันนั้กับเปือผวเ่าวแพ้วพี่างแต่เป็ดกระมานตะการกัเก่ง เดาเนมเขาอ๋อมัเขาัน่ยต้องใช้พื้นาฟ้อมเกียวร้อมเฮ้โมแมนเจียวมัดร้อมคนร้อมเกียวร้อมแมนเกียวร้อมคนร้อม

มิลตคนจะส,นะะจะสโซ่พี่รองเลยมิลตคนจะโซ่ผมมีผู้สาวแน่นอนะอันนี้ผมเมนเนจิ้งกนนิ้งกนนี่ัวนรกครับครัผู้สผู้สาวคนใดสนใจติดต่อมาทางเบอรโทรัวก็จะต้องแปดสองสามสองสี่ด่วน ยๆๆๆอยอดอาเข่าที่เขาคนมาในมือนี่เนาะแต่ว่ายัางบูเบิ้ลพี่น้องนี่ก็สิเป็นผู้บ่าวสองคนเซเว็ดกระมังไปการกับเก่งโซดพี่น้องเลยวินดี้ายซิลกับโจอสีาาสายซิลพี่น้อง,น,ออน,อง,องนี่เนาะแล้วก็แจ็คสเปนโลน, <c oughs> น,น้องหล่าเพิ่นสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องไม่นีโปเซ่พี่น้อง สำหรับเมื่อนี้กระอตดโตคำว,ว่าสบายดีครับ